สวัสดีครับท่านผู้ชมอาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์นะครับสู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงคำนี้พูดมานานแล้ว แล้วก็เป็นจริงตามนั้นครับคนเราถ้า ทำอาชีพอะไรก็ตามแล้วมันขัดกับใจที่เราชอบฉันทะความพึงพอใจไม่ได้ เราก็ไม่ภาคเพียร และก็ไม่หาเรียนรู้เพิ่มแต่สุดท้ายตัวเราก็ต้องเลิกไป มันก็เจ๊งอยู่ดีเพราะว่าเราเลิกทำนะครับเพราะนั้นคำว่าอาชีพที่ขัดกับดวงก็คือใจไม่ชอบดวงยังไม่ได้อีก นะครับนิสัยใจคอของเราแต่ละคนนั้น ได้มาจากการสั่งสมแต่ละชาติแต่ละภพ อันนี้เป็นเรื่องกรรมเก่าครับ ตามหลักโหราศาสตร์ก็จะตรวจสอบข้อมูลเจอได้ว่า เราสั่งสม เรื่องไหนมาเยอะเราก็มีนิสัยทางนั้นจึงทำเรื่องนั้นๆอาชีพกลุ่มนั้นๆได้ดีนะครับ ตอนนี้สำหรับชาวราศีกันย์ ดาวพระราหูย้ายจากราศีเมษ ไปที่ราศีมีน ราศีมีนเป็นตำแหน่งตรงกันข้าม กับราศีกันย์ ในปักแรกของเดือนพฤศจิกายน 2566 เนี้ย มีดาวพระพุธย้ายจากราศีตุล ไปอยู่ราศีพิจิก เท่ากับสองเหตุการณ์กำลังบีบบังคับ ให้เรานั้นพบความสำเร็จแบบปฏิเสธไม่ได้หนีไม่พ้น ดาวพระราหูส่งสะท้อนมาราศีกัน นะครับก็จะไปเจอกันกับตัวเราทุกคนชาวราศีกันตอนเราเกิดมีสุริยเทพอยู่ที่นี่ทุกคน หมายความว่าเราก็จะได้รับความสำเร็จจากธุรกิจใดๆอาชีพใดๆที่ทำการตลาดได้ ชาวกันทุกคนนะตั้งใจฟังให้ดี ก๊อดพระราหูดาวนพเคราะห์พระราหู กลยุทธ์ความมัวเมาความลุ่มหลงโชคลาภคำเหล่านี้ที่เราฟังมา มันสรุปลงอยู่ที่คำเดียวเมื่อคุณจะทำการธุรกิจเมื่อคุณจะทำการค้าคำเดียวที่สรุปลงของความเป็นราหูเทพคือ marketing ครับ คือการตลาด การตลาดคือ วิธีการทำให้ใครสักคนหนึ่ง อยากได้สินค้าอยากได้บริการ การตลาดคือวิธีการทำให้เขา คุณลูกค้าลุ่มหลง ในแบรนด์มัวเมาในการซื้อ ซื้อแล้วก็อยากซื้อให้ครบมีแล้วก็อยากจะมีอีก ถือสินค้าชนิดนี้ใช้บริการชนิดนี้มันดูดีมันดูเท่ มันดูสังคมยอมรับ มันดูรู้สึกดีไปหมดเลย นี่แหละครับ ราหูเทพเทพแห่งความลุ่มหลงมัวเมา มันคือความละเอียดไปกว่าเมาเหล้า เมาการพนันเมาผู้หญิงเมาผู้ชาย มันคือเมามันคือหลง มันคือติดอยู่กับกับดักความรู้สึกที่ละเอียดยิ่งไปกว่า เมาแบบหยาบๆที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ ตอนนี้ดาวพระราหูเล็งมาที่ชาวราศีกันย์ ใครมีอาชีพที่ใช้สิ่งเหล่านี้ได้ก็คือทำการตลาดได้ ก็จะรวยไม่รู้เรื่อง ก็จะตั้งตัวได้กันรอบนี้ ก็จะมีเงินมีทอง มี branding ที่แข็งกันในครั้งนี้ แต่ถ้าใครใช้ไม่ได้ ธุรกิจของฉันปลูกข้าว ปลูกแล้วก็ขายเป็นข้าวเปลือก ไม่สามารถทำการตลาดกับข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวได้ในนา ไม่สามารถทำ branding อะไรไม่ได้แปรรูปอะไรขายเป็นข้าวเปลือกปกติ ถ้าธุรกิจของเรามันทำการตลาดไม่ได้ เราก็ไม่ได้รับ เราก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวพลังของพระราหูครั้งนี้ เราก็เป็นแบบเราแบบเดิมๆ ถ้าพออยู่ถ้ามากอยู่ถ้ามีความสุขอยู่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่พอมันไม่มีมาก มันรู้สึกขัดสนอยู่ แล้วเรายังอยู่ในอาชีพที่ทำการตลาดก็ไม่ได้ ก็แสดงว่าเราต้องเปลี่ยน หรือเพิ่มอาชีพสำรองเพิ่มอาชีพรายได้พิเศษที่ทำการตลาดได้เข้ามานั่นเอง นี่คือหลักของการแก้ดวงอย่างเป็นเหตุเป็นผล ใน Vedic Astrology ของสำนักโหราศาสตร์ดวงขุมทรัพย์อาจารย์มงกุฎ ราหูเทพเล็งมาที่กันรอบนี้ ท่านก็ยืนอยู่เป็นเพื่อน ให้กำลังใจให้ตังให้ทุกอย่าง1 ปีครึ่ง พร้อมๆกับ 7 พฤศจิกายนนี้ ดาวพุธ ไปอยู่ในตำแหน่งราศีพิจิกทำให้ชาวราศีกันตกอยู่ในตำแหน่งลาภ ตกอยู่ในตำแหน่งเงินทองสมบูรณ์ตกอยู่ในตำแหน่งรายรับ ที่จะได้รับเข้าตามบังคับสวรรค์บังคับถึงเวลา ต้องเอาเงินเอาทองไปมันเป็นของเราอยู่แล้ว นะตกเบิกได้ออกมาก็บังคับเอาเงินเอาทองไป เพราะฉะนั้นดาวพุธบังคับให้ค้าขายมีกำไร ดาวราหูบังคับ ให้เราคิดให้มากขึ้น ทำการตลาดให้ถูกวิธีสร้างแบรนด์สร้างตัวเองให้ชัดเจน จะต้องใช้ชื่อใช้เสียงใช้ตัวตนใช้ความน่าเชื่อถือของเราทำมาหากินในอนาคต ตอนนี้ปีครึ่งชาวราศีกัน อยู่ในบรรยากาศที่สร้างแล้วง่ายที่สุดได้เร็วที่สุดได้ผลดีที่สุด ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับชาวราศีกันในปักแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพุธที่อยู่ในราศีพิจิก นอกจากจะ อยู่ในตำแหน่งลาภ ชาวกันเป็นลาภของดาวพุธดวงนี้แล้ว จริงๆแล้วชาวราศีกัน ดาวประจำราศีกันโอนทรายก็คือดาวพระพุธนี่แหละ นั่นหมายความว่า พระพุธเป็นดาวประจำตัวเราพระพุธเดินไปด้านหน้า ไปอยู่ในตำแหน่ง Third House ตัวเราเป็นทั้งชื่อเสียงของชาวราศีกันแล้วก็เป็นทั้งลาภของชาวราศีกันแบบนี้ ใครที่ไม่ทำการตลาด ก็เท่ากับพลาดโอกาสจากฟากฟ้าสวงสวรรค์ไปอย่างน่าเสียดายมาก อาชีพของเราที่อยู่ในสังคมทุกๆวันนี้ในโลกงานอาชีพ มีอยู่แค่6ใน10อาชีพเท่านั้น ท่านผู้ชมครับมันไม่ได้เยอะ6ใน10อาชีพหรือประมาณ 60% ที่สามารถ ทำการตลาดได้ที่สามารถทำวิธีต่างๆให้คนลูกค้าอยากซื้อสินค้าอยากใช้บริการ อยากถือกระเป๋า อยากถือถุงยี่ห้อของแบรนด์นี้ มันมีแค่6ใน10เท่านั้นที่เหลือ มันเป็นอาชีพคลาสสิก ที่ไม่สามารถทำการตลาดได้ ทำแล้วไม่สวยทำแล้วไม่ดีทำแล้วไม่งามทำแล้วไม่เหมาะทำไม่ได้เลยโดยระบบกลไกของมัน ถ้าท่านใดเป็นชาวกันเลือกอาชีพ 60% ฝั่งทำการตลาดได้ นี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุด นะนี่คือดวงทางธุรกิจการค้าโดยเฉพาะ ที่มาเล่าให้ฟัง ชาวราศีกันย์ ควรคบหา ใกล้ชิดชาวราศีพฤษภ ควรคบหาใกล้ชิดชาวราศีตุล พวกนี้ นะจะส่งเสริมช่วยเหลือกันได้อย่างดี ชาวราศีธนูนี่ก็ดีงามอย่างยิ่งนะครับ สามตัวเนี้ย ให้พวกเราไปฟังคลิปของสามราศีนี้ด้วย จะยิ่งเข้าใจ ระบบเชื่อมโยง และคนจนไม่ใช้โหราศาสตร์นี่ก็ยังเป็นคำพูดที่จริงอยู่เป็นคำพูดนานมาแล้ว โบราณท่านว่า เศรษฐี นะไม่ใช้โหราศาสตร์ มหาเศรษฐีถึงจะใช้ <laughs> เพราะคนเป็นเศรษฐีเขาไม่ดูดวงครับ แต่มหาเศรษฐีเขาถึงจะดูดวง เพราะว่าเขาต้องใช้คนใช้ดาวใช้ทรัพย์ที่มีอย่างถูกต้องเป็นจังหวะ แค่นั้นเองเคล็ดลับ นะครับโอเคครับก็ฝากไว้สำหรับ Virgo ชาวราศีกันเนาะ เจอกันใหม่ EP หน้าถ้าคุณชอบคอนเทนต์เนื้อเรื่อง หลักวิชาถ้าคุณชอบฟังดวงธุรกิจการค้าคอมเมนต์คุยกันนะครับอาจารย์มงกุฎดูดวงด้วย Vedic Astrology และเป็นธุรกิจโดยเฉพาะเจอกันได้ที่ Channel เดียว แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe กดไว้เลยครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสวัสดีครับ